มนำอย่างเชื่องช้าเลยไหมพี่ฟอร์ด
ห้าร้อยหรอ คุ้มมาก
โอ้โหแต่คุ้มมากใช่ครับผม
อุ้ยอันนี้ในช็อปคือมีสองมีสอง
เฮ้ย
up
จริงพี่ถ้าถ้าไปซื้ออ่ะ
ใช่พี่แล้วพี่ดูดูสกรีนก่อนครับผมกับโอ้โห
ถ้าไปซื้อในช็อปอ่ะ โอ้โห มีแบบ up อะพัน up แน่นอนจริงๆ
อ่านับแบบเชื่องช้าเลยนะ
อ่ะตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยเดี๋ยวผมเริ่มนับเลยนะครับ ราคามาก่อนเลขหนึ่งผมไปต่อนะ
อ่า
bid ครั้งละยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะผมนับมานะอู้ห้าร้อยคุ้มปะ อ่ะเฉลี่ยเฉลี่ยไป
นะ เออใช่
สิบครับผมห้าร้อยนับสิบครับ
นับเก้าครับผม
นับแปดครับ
นับเจ็ดครับผม
นับหกครับ
พี่ฝนโอนเงินแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับพมนับหกครับผม
นับห้าครับ
พมนับสี่ครับผม
นับสามครับ
พมนับสองครับผม
นับหนึ่งครับ
ปิดประมงนะครั
อ่าพี่โตโต้แคปแล้วกดหนึ่งเลยครับอู้
บอ่าโหได้ไปในราคาที่คุ้มๆนะครับผมห้าศูนย์ศูนย์ครับผม
ห้าร้อยคุ้ม คุ้มมาก แล้วผ้าดีมาก ผ้าดีมาก
อ่าพี่โตโต้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โต้
เขียนบินมา
ขอบคุณมากครับ อู้งามเกิน พี่โต้ต้องใส่นะ ตัวนี้พี่โต้ต้องใส่ให้พอดูนะ อุ้ยเจ็ดร้อยไม่ทันแล้ว
นับไปแล้วนี่
โอ้ยเสียดายอะ
อยู่ที่ดวงสุด
เสียดายเจ็ดร้อยอ่ะ คือราคานี้มันแบบ เสียดายพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เฉลี่ยเฉลี่ยกันได้อยู่ครับ สวยจริง
ไปกันต่อ
แต่ไม่แต่เสียดายอะราคาเนี้ย คือแบบราคาแบบคุ้มคุ้มคนได้อะตัว่เนี้ย
ใช
อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปดีกว่า อู้ตัวนี้อู้อย่างงามอ่ะ เนี่ยตัวสวยๆเด้อ
จริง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 
อ่ะตัวนี้แล้วกัน อู้
ๆพี่ปาล์มสีเหลืองเท่าไหร่คะ
เจ็ดเก้า
ทำไมสีเหลือง
อู้ตัวนี้ตัวนี้ราคาต้นทุนสูง ดูตัวต่อไปพี่ปาล์ม
มันดึงดึงแยกอะอันไหนโอนแล้วไว้ไว้ตรงนี้เขาจะวางนี่นี่
นี่นะครับ โอ้ my god ซิปหน้าพี่แล้วความใหม่นะ
นี่นี่ โอ้โห
โอ้ my god โหแล้วพี่ดูนะ ตรงแถบนะ ตรงแถบก็ยังเป็นพอมอพอมอนะ สวยมากสวยจัด แล้วพี่ดูตรงนี้นะ
โอ้โห
ซิปก็ยังเป็นของปั๊มพอมอตัวเนี้ย
มาตัวนี้นี่ใส่ว่ามัน
อ่ะได้
ทรงไซส์ M ไง
ตัวนี้ไซส์
ไซส์ M อ่ะ
M จริงด้วยเอ้ย
แต่สวยสวยสวยตรงลายแขนตัวนี้
เฮ้ยแล้วข้างหลังกางเกงเลยเว้ย
โหแล้วซิปหน้า
อ่ะตัวนี้พี่ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พอ
โอ้
อุ้ยตัวนี้ทรงออกกำลังกายมาก
โห พี่
จริง
สวยมากตัวนี้พี่ดู
เฮ้ยสวยจริง
แล้วดู
เฮ้ยทำไมเสื้อวันนี้มันสวยจังวะ
พี่ดูเป็นสกรีนแบบ
แล้วจะหมดแล้วเนี่ย
ถ้า
หกเท่าไหร่
น้องถ้า
วันนี้มีน้อยนะคะต้องรีบ
พี่เล็กหกเก้าศูนย์ของครับเป็นไซส์
โอ้ my god
M ครับพี่อกสี่สิบแปดยาวยี่สิบ
พี่ อ่ะ ใครที่ได้เสื้อวันนี้ไปนะครับผมขออนุญาตนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครที่ได้เสื้อวันนี้ไปนะครับแล้วก็ผมฝากนิดหนึ่งนะถ่ายรีวิวมาให้ผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลงครับเพราะว่าเสื้อมันสวยจริงๆพี่พี่เล็กพี่เล็ก
แปดครับผมตัวนี้ ใช่ครับผม อ๋อ
อู้คุ้มอ่ะ คุ้มมาก
โอเคได้ที่พี่เล็กนะครับพี่เล็กแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับผมขอบคุณคร
พี่เล็กแคปแล้วกดหนึ่งัให้ผมหน่อยนะ
บ
อู้ ใครที่ได้เสื้อวันนี้ไปอุ้ยแคปเรียบร้อยแล้วพี่เล็กอ่า
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนใครที่ได้เสื้อวันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าถ่ายรูปแล้วแบบ ถ่ายมาอวดผมได้เลยจริงๆครับคุ้มคุ้มสุดๆเพราะวันนี้มีแต่แบบงามๆอ่ะเดี๋ยวผมแกะตัวนี้ใหม่เลยนะ
สวยแน่นอน
เป็นของนอกอนะครับอันนี้เป็นของนอกอนะ สีแบบแสบๆเลยครับ แล้วก็มีเรื่องจะเมาส์ทุกคนอันนี้มีเรื่องจะเมาส์จริงๆอยากรู้ไหมว่าอะไร คือผมอ่ะ อุ้ยเซ็งมาก
ทำไมทำไม
ทีมงานไม่ค่อยอ่านข้อความลูกค้าเลย อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกทีมงานให้นะครับ
โอเคคร
เดี๋ยวผมบอกทีมงานัให้เดี๋ยวต้องขออภัยนิดนึงนะ
บ
อ่าเมาส์เดี๋ยวขอเมาส์นิดนึง คือแบบผมอ่ะจะอ่ะจะวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมผมก็สั่งชุดมา เสร็จปุ๊บสีอ่ะสวยมากคือแบบสีแบบสวยมากคือแบบ ในฟอร์ดไม่รู้นะในกล้องมันเป็นเหมือนของฟอร์ดไหมอ่ะถ้าอย่างของฟอร์ดอ่ะมันสีมันกลับไปมันก็ตรงเนาะแต่ว่าในนั้นอ่ะคือมันเป็นสีชมพูอ่ะแล้วฟอร์ดสั่งมาเป็นสีแดงอ่ะก็เลยแบบโอ้แย่ว่ะ คือคือแบบสั่งมาก็ในราคาที่แบบแรงอยู่เหมือนกันครับแต่มันก็ได้ของไม่ไม่ค่อยตรงอ่ะก็เลยแบบ fail นิดหนึ่งครับที่จะใส่ไปผมก็ต้องไปหาชุดใหม่มีแค่นี้แหละครับแต่มันก็แอบเสีย self ไว้หนึ่งอืม อะไรนะครับ พี่โต้ น้องฟอร์ดถามพี่เขาก่อนพี่เขาจะเอาไหมเจ็ดร้อย พี่โต้ให้เจ็ดร้อยค่ะอันไหนครับ ตัวไหนครับให้เจ็ดร้อยตัวไหนครับ อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหม่ก็ได้เดี๋ยวเริ่มตัวใหม่เลยอ่ะตัวนี้ครับอันนี้เป็นของนกนะอ่ะพี่ดูก่อนความใหม่ของมันนะครับ
โอ้โหแล้วเป็นผ้าร่มนะครับผมตัวนี้เอ้ยผ้าวอร์ม
อ๋อตัวห้าตัวห้าศูนย์ศูนย์พี่โตให้เจ็ดร้อยโอเคได้ครับได้โอเคขอบคุณมากครับ พี่ท่าน้ำหนึ่งพันเหรอครับตัวนี้พี่จะเอาเหรอครับ พี่เอาเลยเหรอครับตัวนี้ ชัวร์นะผมยังไม่ได้เปิดเลย สวยน้องโอ้โหใบแดงด้วยวินเทจปะอู้
อ่ะโอ้โห
M เอ็ม แอล ครับตัวนี้
ใช่ครับผม
เอ็ม แอล ครับอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู
อืม
อุ้ยเป็นผ้าวอร์มด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปครับหกเก้าศูนย์พอ
เอ้ยไม่ใช่วินใช่ไหม
ไม่เห็นปะ M อุ้ยกล่องดิเจ็ด เจ็ดไปพี่ตัวนี้เจ็ดเก้าครับ
ใช่ครับผม ไซส์ M นะครับผมไซส์ M เจ็ดเก้าศูนย์นะครับผม
ฝุ่นเยอะ M เอ ตัวนี้ M ครับเอาไปเจ็ดเก้าครับ
เป็นผ้าวอร์มนะครับผม อ่าปียพี่ปียนุชขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
ขอบคุณครับ มีคนถามว่า น้องฟอร์ดมีแฟนหรือยังครับใกล้จะมีแล้วครับอีกนิดเดียวครับแต่ว่ามีอะไรจะบอกทุกคนฟอร์ดทักแชทดองไปสามวันแล้วแล้ววันนี้ฟอร์ดทักย้ำไปอีกรอบหนึ่งแกไม่แกไม่อ่านอ่ะอือโคตรแรงอ่ะ น้อยใจแล้ว ไม่อ่านแชทอ่ะ หยิ่งมาก ขออาแคปแล้วกดหนึ่งหรือยังครับ
มา
เออตัวนี้ใครได้เนาะขอลืม
พี่ปิยนุช
อ่ะพี่ปิยนุชแคปแล้วกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ มีพาราไหม พาราเป็นยังไงครับ พาราพออ๋อพอมอเหรอครับ <laughs> มีพอมอเหรอครับ แกอาจจะอยากให้โทรหา อ่าได้ได้เดี๋ยวโทรเลย
อ่าพี่ปิยนุชแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะคร
อ๋อคอซอเหรัอคออันนี้ตัวนี้พี่ปิยนุชแคปแล้วกดหนึ่งให้ผมนะครับค่าส่งผมคิดไปเลยครับเหมาเหมาค่าเดินทางนะสามสิบเก้าบาททั้งไลฟ์เลยครับตัวนี้พี่ปิยนุชแคปให้ผมหน่อยนะแคปแล้วกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ
บ
M นะตัวนี้ M โทรเลยจ้าได้เดี๋ยวจะโทรเลย
ละละพาราในหุ่นเก้าเก้าศูนย์นะครับผมไซส์ L นะครับผม
ตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้พี่ปิยนุชนะครับแคปกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะ ไหน
อ๋อพี่ปิยนุชยังอยู่ไหมครับ
แกได้เหรอตัวนี้พี่ปาล์ม
ใช่
เออว่ะ อ่ะตัวนี้ พี่ปิยนุชอยู่ไหมครับ ช้าหน่อยนะคะอ๋อได้ครับได้ครับไม่เป็นไร แคปแล้วคนหนึ่งให้หน่อยนะครับ
เอ็กซ์แอล มีครับผมรอเลยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม อาแค่น่าจะแคปแล้วมั้ง โห
ไหน น้องฟอร์ดมีคนขอ ลายเซ็นที่เสื้อด้วยนะคะอ่านข้อความด้วยนะคะเด็กๆได้ครับได้ครับ แฟนพี่แพรรี่ไหมคะใช่ครับ ใช่ครับผม ผมอ่ะเป็นแฟนเขาแต่เขาอ่ะจะเป็นแฟนฟอร์ดหรือยัง
อู้ตัวนี้สวยมากเลย
ถ่ายแล้วค่ะเดี๋ยวส่งขอบคุณมากค่ะพี่ปิยนุช
อ่าขอบคุณครับ
อย่าลืมส่งไปทางนี้นะครับแอปนี้นะครับน้องน้องน้ำเขียวนะอ่ะเดี๋ยวตัวไปต่อดีกว่าพี่ปาล์มขอบคุณมากครับผม
อ่ะ
ไป
ตัวไปต่อครับผมเป็นนกนะครับผ่ม
นี
โหแล้วดูแขนนะครับผมนกครับผมติ๊กถูกนะครับผมแล้วดูแขน
เป็นของอะไรนะ นก อู้
ซ้ายขวาเลยนะครับเป็นซิปหน้า
เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะพี่ปาล์ม
ไซส์ M นะครับผมไซส์ M
จะหมดแล้วอ่ะ เร็วเกิน แต่วันนี้ของมันน้อยด้วยเนาะ
นี่ไงเหมาะสำหรับหน้าร้อน
ใช่ ใช่ผมตัวนี้ใส่ใส่สบายครับผมเป็นผ้าเย็นใส่สบายครับผมแล้วแบบ
จริง เนี่ยฟอร์เล็งตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะสวย
เนี่ย ตัวนี้ก็ลิงไว้อยู่แต่ แบ่งให้ลูกค้าได้เอาไปใส่ตัวนี้ไซส์ M ครับพี่ <coughs> สวยๆเลยนะครับผมนกคอสูงครับผม พาราหกเก้าเอ้ยเจ็ดเก้าศูนย์ครับผมตัวนี้ โอ้โหแล้วสวยมากครับผมตัวนี้ นี
อือ่หือ
โอ้สวยมากตัวนี้
อ่ะใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับเจ็ดเก้าศูนย์พี่
ใช่ครับผม
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วผ้าเย็นมาก
ไซส์ M
คือเป็นผ้ากันกันแดดด้วยครับ
ใช่ครับผม
สวยคุ้มคุ้มเลย
เป็นผ้าวอร์มใส่สบายใส่เย็นนะครับผมนุ่มใส่สบายครับ
นุ่มมากคุ้มเลยอ่ะ
สวยๆเลยครับพี่
แล้วของเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะเนี่ย
อกเท่าไหร่อกสี่สิบเจ็ด
ไซส์อะไรอ่ะตัวนี้
ไซส์ M อ่ะอกสี่ใช่ครับผม
เอ็ม แอลอ่ะทุกคนตัวนี้ เอ็ม แอล ใส่ได้ครับ เอ็มแอล
อกประมาณสี่หกสี่เจ็ดนะครับผมยาวยี่สิบแปดครับผมตัวนี้
หู
อันนี้ผมสูงร้อย
หู
ร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมเก็บไว้ใส่ก่อนตัวนี้สวย
สวยแท้ พี่ปาล์ม พี่ปาล์ม สวยมาก เนี่ย
สวยใช่
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
ระวังปิวนะเสียวแทนโอเคครับผม ตัวนี้ครับผมมีใครสนใจไหมครับเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ได้ครับผมผมอาจจะไม่ได้ดีดเหมือนแต่ก่อนนะครับพี่เพราะว่า ต้องเบาๆพูดช้าๆนิดนึง
ใช่ครับผม
แต่
เดี๋ยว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 ไป
เดี๋ยวมันจะไปใหญ่ เพราะว่าถ้าถ้าหมดอันนี้ผมก็หมดหมดแล้วจริงๆอ่ะตัวนี้มีใครรับไหมอ่ะถ้าใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับลดให้หกเก้าศูนย์ครับ
อ่าใช่ครับผม ใช่ผมหกเก้าศูนย์ครับผมพารา
เอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์เป็นของนกนะ
โอ้โหแล้วเป็นนกคอสูงแบบนี้เลยนะพี่
นกแล้วตรงนี้ก็เป็นนกอ่ะพี่พี่ดู
ใช่ครับผม
นกหมดเลยอ่ะพิมพ์ชื่อตามด้วยราคามาอ่ะพี่ปิยนุชมาอีกแล้วครับผม
อ่า ใคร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 พี่
พี่ปิยนุชครับหกเก้าโอเคครับพี่ปิยนุชแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ
อ่าโอ้โห แคมป์คนหนึ่งให้นะครับขอบคุณครับ
โอ้สวยมากอ่ะ
สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวรอพี่ปิยนุชแคปแล้วกดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวใหม่มาให้ดูนะ โอ้ my god โอ้สวยว่ะ โอ้
พูดชื่อยี่ห้อบ่อยๆ อ่าขอบคุณครับพี่ปิยนุช
ขอบคุณมากครับ
รับพ่อค้ารับคนไหนรับฟอร์ดครับ
เฮ้ย แล้วคนไหนครับขอบคุณมากครับพี่ปิยนุชอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไป ที่ตัวนี้ผมเพิ่งแกะมาเลยอ่ะให้ดูข้างหลังก่อนดูความใหม่ของมันนะครับอู้พี่ดู สีแบบครีมขาวอ่ะ แล้วเป็นของอะไรทุกคนดูของนอกอ
อุ้ยตัวนี้สวยแพงมาก
สวยแพงมากอ่ะจริงๆอู้สวยมาก
โอ้โหแล้วไซส์
โคตรสวยอ่ะ
ไซส์แบบพอดีฟอร์ดเลย
เออจริงโอ้โหแล้วดูดูความแพงของมัน ทำมาโคตรดีอ่ะ
โอ้
เหมือนมือหนึ่งในช็อป
เออ
ไม่มีตำหนิ
แล้วของแท้อ่ะทุกคนโอ้โห สวย โอ้ my god amazing โคตรงาม ดูสวยจัง ใครที่ชอบสีหวานๆแบบนี้นะทุกคนเหมาะมาก สีแบบงามๆแบบนี้นะครับ อู้ Amazing มาก เฮ้ย เอาดี
สวยมาก
โอ้โห
โคตรสวย
จริง
สวยเนาะ
ใช่ feel เทคฟิกอ่ะเออ
เนาะ โอ้โห
ใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายได้เลยอะตัว
โห อ่ะราคาเท่าไหร่คุณปกรณ์
โอ้ สวยมาก
พาราเท่าไหร่คุณปกรณ์ไซส์อะไรไซส์
เฮ้ยเอาดีๆไม่กำลังตื่นเต้นอยู่เอ็กซ์
L ไซส์เอ็กซ์ แอลครับผม
แอล ครับตัวนี้
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ
โอ้เฮ้ยพี่ปาล์มสวยเนาะ
สวยสวยสวย
อยากเก็บเนาะ
โอ้โหแล้วดูแบบดู detail เสื้อแบบ
อุ้ย อ๋อ ตรงนี้นิดนึง นี่แต่แต่ว่าตรงนี้นิดหนึ่งครับ มีรอยนิดหนึ่งนิดเดียวครับ
ใช่ครับผมเป็นน่าจะเป็นสกรีนหลุดอ่ะใช่เป็นสกรีนตัวนูนอ่ะเป็นสกรีนตัวนูน
สกิน เออสกินตอนซัก อุ้ยสวยอ่ะ
อกอก ห้าสิบครับผมอกห้าสิบยาวสามสิบครับผมตัวนี้ไซส์เอ็กซ์แอลครับผม
ตัวนี้ไซส์เอ็กซ์ แอล ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะเฮ้ย จะขายดีปะ
ไปเราเราเลยราคาเราเราเลยหรือหรือ
อ่ะเราเราเลย เจ็ดเก้าศูนย์พอเอาไปแค่นี้พอครับ
อ่ะโอเค
โอ้โห
เจ็ดเก้าศูนย์คุ้มเนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์ครับพี่เจ็ดเก้าศูนย์ครับคุ้มคุ้มครับพี่เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
คุ้มมากอ่ะ โอ้ my god อุ้ยสวยมากจริงๆนะตัวเนี้ย
นอกอนะครับผมพาวทองนะครับผม
อุ้ยพี่พร พี่พรเจ็ดเก้าศูนย์พี่ ขอบคุณครับ อุ้ยพี่รี
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่พร
ไม่ทันพี่
ครั
น่าจะตัวที่สองแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่ตัวนี้สวยมากเลยว่ะ
บ ใช
อ่ะพี่ดูความใหม่ของมันนะ
่
แล้วพี่ดูความซิปของมันดิ โหโคตรแพงอ่ะ อ่ะตัวนี้พี่พรแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ อุ้ยไม่ทันพี่ พี่เกตก็ไม่ทันนะครับ เสียดาย พี่พูดตรงๆนะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
ตัวไหนที่ผมบอกที่ผมอวยมันสุดๆอ่ะ คือมันสวยมากจริงๆ พี่พรเรียบร้อยขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่พรนะครับผม
โอ้โหตัว
อู้สวยจริง อู้ โคตรงามอ่ะ อ่ะพี่ปาเดี๋ยว detail ตัวต่อไปหน่อย ขอขอไปใส่กระดูกระจกก่อนตัวนี้สวยมาก
โอเค
กระบี่กี่วันถึง พูดอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ
ไม่เกินห้าวันน่ะ
กระบี่ผมอ่ะ ผมส่งให้ทาง สีเหลืองครับทางสีเหลืองครับ
อ่าสีเหลือง
ส่งเร็วมากแล้วค่าส่งอ่ะมันบวกเพิ่มแต่ผมไม่คิดเพิ่มครับ คือส่งให้เลย ส่งได้เร็วมากประมาณ ไม่เกินห้าวันถึงครับ อ่ะ ตัวนี้พี่ปาล์ม detail ให้หน่อยครับ
โอ้โหตัวนี้เป็น two-tone นะครับผม นี่เป็นนอกอแบบนี้เลยนะครับ feel เทคฟิกนะครับผมเป็น ไนกี้นอกอปักแบบนี้เลยนะครับเป็นซิปหน้าคอสูงนะครับผม
อุ้ยตัวนี้สวยว่ะ
สวยจริงนุ่นชอบสีมาก
ไซส์ M นะครับผม สวยๆเลยครับ ป้ายอยู่ครบนะครับผมนี่
เฮ้ย ตัวนี้สวยอ่ะ
ระบุไซส์ M เรียบร้อยครับผม
พี่พรผมชอบตัวนี้มาก จริง
ป้ายครบแท็กอยู่ครบนะครับผมเป็นเป็นผ้าวอร์มนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำเลยครับเหมาะสำหรับที่จะเข้าหน้าร้อนที่จะถึงครับผม
โคตรงามอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ก็สวย
มันใส่สบายครับผมผ้าเย็นผ้านุ่มผ้าลื่นครับผมใส่สบายไซส์
วันนี้ลูกค้าเยอะ
M นะครับผมแล้วดู
หืม
อ่าคอซิปยังสวยๆอันนี้เลยนะครับตัวนี้สวยทุกตัวครับนอกอนะครับผม
วันนี้ลูกค้าเยอะ
two-tone ครับผมเป็นขาวเทาแบบนี้เลย
อุ้ย เฮ้ย
โคตรสวยตัวเนี้ย
เฮ้ย ไม่ คืองง
อุ้ยตัวนี้
ไซส์ M อ่ะ
วันเนี้ย
สวยจัง
สวยสวยมากครับพี่แล้วคอสูงแบบ
อุ้ยตัวนี้สวย
ไม่วันเนี้ย
เป็น hood
มาก
วันเนี้ยเสื้อเสื้อเข้ามาแบบโคตรงามอ่ะ
ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับหน้าร้อนที่จะเข้าถึงเนี่ยครับ
แล้วค่าคือ อุ้ยแล้วผ้าแล้วผ้านี่เนี่ย
ใช่ครับผมเป็นผ้าวอร์มใส่สวยใส่แบบสบายแน่นอนนุ่มลื่นพี่ฟอร์ดราคาเท่าไหร่ขอ
เอาไปเลยครับ เจ็ดเก้าพอ
เจ็ดเก้าศูนย์นะพี่ไซส์ M นะครับผม
มันวันนี้มันใช่ทุกคน
ใช่ครับผม
ผมผมอ่ะยังไม่ได้เจอเลย ผมยังไม่ได้เจอของไอ ไม่ได้เจอเขาเรียกว่าไงนะ
อ่ะ
<laughs> พี่ลี
พี่ลีเจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณครับโอ้โห
ไม่คือเรายังไม่เห็นเสื้อวันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเสื้อเลยสักนิดนึง
ใช่ เออมันมันสวยมากตัวนี้
จริง
อ่ะพี่ลีแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้พวกผมนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โคตรงามอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ลี
อ่ะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ให้ทายว่าเป็นของอะไรตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบงามเหมือนกัน
น นก
ไม่ใช่ผิด
อด
ไม่พอมอของพอมอ
พม
ตัวนี้เลยนะครับเฮ้ยดีใจอ่ะเฮ้ยใจฟูเลยอ่ะ
อืมไปกันยาว
อู้ อ่ะอันนี้ทุกคนเป็น basic basic เป็นของพอมอครับภูภูนะเป็นของพี่ภูนะเป็นของพี่ภูนะตัวนี้นะ โอ้ ทุกคนความใหม่ของมันแบบโคตรใหม่อ่ะ ขอบคุณมากครับพี่เล็ก ใกล้จะสิบสี่กุมภาพันธ์แล้วสิใจฟูใช่สิ นี่นะครับอู้แล้วดูคอนะ my god ใหม่มาก ซิปก็เหมือนกันนะครับก็ยังเป็นของพี่เสืออยู่นะ support จ้าขอบคุณมากครับน่ารักที่สุดเลย ตัวนี้ L นะอู้ผ้าเย็นมากอู้
ๆโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยสวยว่ะ
อุ้ยมันมัน
เป็นเป็น
อุ้ยสวยอ่ะ
มันมัน
จริง
อุ้ยเหมือนนุ่นเคยเห็นดาราคนหนึ่งใส่แบบนี้
มัน feel feel ผ้าเย็นอะ
อุ้ยสวยว่ะ
มันไม่ไม่
อุ้ยตัวนี้เนียบมาก
มันไม่ใช่ผ้าวอร์มอะใช่ไหมมันเป็นแบบ
โอ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนนกเทคฟิก
ใช่แต่มันโอ้โห
นั่นแหละ แล้วใหม่มากแล้วนี่
อุ้ยตัวนี้เนียบมากใส่เที่ยวได้แบบ
โอ้
แล้วดูแบบ
อะ
โอ้โห
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
จริงแบบว่า
เฮ้ยเซอร์ไพรส์กับเสื้อวันนี้มากเลย
มันแต่งตัวง่ายอ่ะ คือแบบว่า
คนมีคน คนมีคนอ่านสักคนได้ครับเดี๋ยวผม
ได้ครับผมได้ครับผม
มี M ไหมตัวนี้ L พี่ เอ็ม แอล ใส่สวยมาก
ได้ครับผม
อ่ะตัวนี้ใครรับผมเอาไปเลยครับเจ็ดเก้าศูนย์พอ
โอ้โหพารานี้พารานี้เจ็ดเก้าศูนย์ครับผม
ทุกคนดู
สวยมากครับผมสวยมากครับ
เฮ้ยสวยจริง อันนี้ทุกคนสวยจริงนะเสื้อวันนี้คือแบบอ่ะพี่พุทธรับพิมพ์ชื่อตามด้วยราคามาเลยนะครับ พี่พุทธรับพิมพ์ชื่อแล้วก็ราคามาเลยนะครับ
ใช่ครับผม พาราพารา
อย่าพูดรา อ่ะพี่พุทธเจ็ดเก้าศูนย์โอเคพี่ ขอบคุณมากครับ
อุ้ยคุ้มมากเจ็ดเก้า
อุ้ยคุ้มจริงแล้วใหม่มากเลยนะเนี่ยพี่พุทธใหม่มากจริงๆนะเนี่ย แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะพี่พุทธแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับฟอร์ดนี้หล่อมากมาก <laughs> เจมิ่งจ้า <laughs> อ่ะพี่พุทธอู้เรียบร้อยอย่าลืมส่งไปทางนี้นะถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ส่งไปนะอาจจะเสียสิทธินะตอนนี้นะพี่ อ่ะพี่ปาล์มขอบคุณมากครับ
อ่ะมา ตัวไปต่อโอ้โหแล้วดูแล้วดูสกรีนนะครับผม
เรียบร้อยอ่ะพี่ปาล์ม
เป็นแชมป์ปุ๋ยครับผมตัวนี้
พี่ปิยนุชโอนแล้วส
แชมป์ปุ๋ย
โอ้โ
องตัวหนึ่งพันห้าร้อย
อุ้ย
ห
บาท
ขอบคุณมากครับ
สวยมากครับผมตัวนี้
โอ้ my god
เป็นไซส์อะไรเอ่ยไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล
ใครที่อยู่ถึงท้ายไลฟ์นะผมมีโปรคู่ให้อีก
โอ้โหพี่ฟอร์ด
เพราะว่าใกล้วาเลนไทน์แล้วพี่อุ้ย
อุ้ยใกล้วาเลนไทน์แล้วจัดโปรคู่ไปเลย
ใกล้วาเลนไทน์แล้ววันนี้ผมโปรคู่ให้อีกไปเลยครับอย่าเพิ่งลงไลฟ์อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์ผมเดี๋ยวผมหามาให้แบบจุใจเลย
อ่ะไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้สวยๆครับผมและใหม่มาก
เฮ้ย สีหวานมากเฮ้ยขนลุกดูดิเฮ้ยขนลุกขนลุก
สีแบบ โอ้โห จริงมันสวยสวยมากตัวนี้สวยมากตัวนี้
ทุกคนขนลุก เฮ้ย
อ่ะ
ขนลุก
แล้วพี่ดูพี่ดูสกรีนก่อนนะดูแขนนะครับเป็นสกรีนของแชมป์ของเขาเลยนะครับผม
อือ อุ้ย ขนลุกจริง
แล้วดูสกรีนด้านหน้าครับ
ตัวนี้ได้เท่าไหร่
เฮ้ยดู ขนลุก
พี่พุทธทักมาแล้วนะคะ
ที่มันสวยดูไหมตรงไหนดู
อ่านี
โอ้โห่ดูมีข้างหลังด้วย
คือใส่แล้วแบบ
แล้วใหม่ใหม่มากครับพี่ตัวนี้
เฮ้ย Triple Three ของแท้ตัวเนี้ย
ใช่ครับผม ไซส์ เอ็กซ์ แอลครับสีดำ
อุ้ยขนลุก ทุกคนดู
โอ้โหและดำดำมาก คือขายแค่ป้ายไม่ก็เป็นมือหนึ่งเลยตัวนี้อ่ะละไซส์ เอ็กซ์ แอล พาราเท่าไหร่พี่ฟอร์ด
เอ็กซ์ แอล เอาไปหกเก้าพอพี่ปาล์ม
โอ้โหถามจริง
ไม่ใช่หกสิบเก้าบาทนะหกเก้าศูนย์นะทุกคน
หกเก้าศูนย์ครับผมพารานี้ครับผมไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับอกห้าสิบยาวสามสิบครับผมตัวนี้ โหสวยๆเลยพี่แล้วดูข้างหลัง
อู้ แม่แดงหกเก้าโอเคครับผม
โอเคครับแม่แดงแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวยโคตรสวยอะตัวเนี้ยใช่
คุ้ม คนลุกจริง ไม่แล้วแบบข้างหลังอะ Triple Three อะ
ไม่แล้วชอบแบบความหวานตรงเนี้ย
นั่นแหละความหวานอะใส่แล้วหวาน
เออ ขอบคุณครับแม่แดงขอบคุณครับ
อุ้ยไม่แดงคือมากอะ
แม่แดงอย่าลืมโพสรูปมาอวดกันด้วยนะครับได้เสื้อสวยๆไปใส่เนี่ย
เออเขา เขาเห็นใส่เสื้อยืนอย่างเงี้ยเท่มาก
นี่
นี่ อ่ะมา
โอ้แล้ว Triple T T สามตัวเนี่ย
จริง นี่พี่ตัวนี้ เป็นของนอกอ อ่านเม้นหน่อยค่ะได้ครับได้ได้ได้ แกะใหม่เลย นี่นะ นี่นะทุกคนเป็นของนอกออีกแล้ว ใหม่สภาพใหม่มากดูนะ นี่นะ ไม่มีตอนอเลยนะครับไม่มีตอนอเลยสักนิดเดียว นี่ โอ้ big logo เลยทุกคน big logo เลย
พี่พุทธโอนเงินแล้วค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณครับ
บ โอนยอดก็ได้นุ่นพูดโอนยอดก็ได้
เออโอนยอด
อ่านี่ L นะทุกคน ดีใจมากเลยเพิ่งแจ้งเตือนน้องฟอร์ดคนรอ <laughs> เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบพันเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่า
ใช่ครับผม